น้องดามาไหว้ปู่ขาวเด้อจ้ามื้อนี้ มากับแม่นนทิยา มาพากันมากันสามคน จ้า พากันเอาผลไม้ยังมาไหว้เด้อปู่ ลูกขออนุญาตเด้อจ้า ส่อง ให้ เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นเบิ่ง เด้อจ้า
ค่ะสวัสดีเอฟซี
ผู้เพิ่นมีเซนส์เนาะ
แฟนช่องนะคะนน
เพิ่นมีเซนส์เพิ่นก็เห็น
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาได้มาไหว้ปู่ขาวมากับแม่น้องณดานะคะ
อืม
ที่ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี โอนเงินมานะคะ
เด้ อจ้านะ
ขอโทษหลายๆเด้อค่ะนนทิยาบ่ได้เอารายชื่อมานะคะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
มีประมาณ สองสาม ท่านโอนมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ซื้อน้ำซื้อพวงมาลัยมาไหว้ปู่ในวันพระนะคะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
นนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้ไหว้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกวันพระนะคะขอโมทนาบุญกับเอฟ
ลูกหลานให้ลูกหลานตัวใดกัน
ซี นะคะ
เห็นโลดเด้
ก็ขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไป
อปู่เอ้ย
ปู่ก็เมตตาลูกหลานเปิดหูเปิดตาลูกช้างลูกม้าเห็นโตที่จะใช่เด้อค่ะในงวดวันที่
อืม อืม เอฟ ซี เห็นเด้อขอนี่
หนึ่งกันยาสองห้าหกเจ็ดนะคะท้ายๆกลางๆคลิปนะคะ ประมาณกลางๆคลิปนนทิยาจะขออนุญาตปู่ให้แม่น้องณดา จับปิงปองนะคะเพื่อปู่ขาวให้โชคแม่น้องณดาสามตัวจะออกมาตัวใดก็
ส่องเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยติดตามนะคะมันจะขอจับปิงปองท้ายๆคลิปนะคะ แต่ว่าต้นต้นคลิป จะต้องตามองค์ปู่ก่อนนะคะ
พาเบิ่งรอบๆ
ซูมอ่ะ ซูมจังจะเห็นแม่ดา
อืม
ซูม นะคะแม่น้องณดาบ่เคยมามาครั้งแรกนะคะนนทิยาบอกเพิ่นซูมซูมกล้องเอานะคะบ่อยากให้ขึ้นข้างบนนะคะ นะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันเด้อค่ะ ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกช้างลูกม้าเห็นเด้อค่ะปู่เลขจะออกตัวใดก็ขอให้ลูกช้างลูกม้า เอฟ ซี เห็นตัวใหญ่ๆอยู่ตามองค์ปู่นะคะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แม่นาดาซูมนี่ พี่น้องเห็นบ่แม่น้องดาเห็น เห็นยังวะนี่ เห็นเลขได้นี่ แปดยังวะ แม่แม่ดาเห็นเลขแปดพี่น้องนี่แปดยังนี่ เห็นบ่จ้านี่
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะเปิดหูเปิดตาให้ลูกช้างลูกม้าเห็นเด้อค่ะปู่งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดนี่ให้ เอฟ ซี ถูกนำปู่เด้อค่ะมีโชคมีลาภให้เพิ่นได้ใช้หนี้ใช้สินเด้อค่ะ
ให้เพิ่นได้ลืมตาอ้าปากเนาะช่วยชีวิตหลายๆชีวิต
ปวดขานะคะนะคะก็รอให้แล้วพิธีการไหว้ปู่อยู่หนองน้ำใหญ่แล้วเพิ่นก็จั่งจะไปรักษาตัวจะไปหาหมอนะคะตอนนี้ก็ทนปวดขาจักหน่อยเพิ่นตกอ่ามื่นล้มห้องน้ำกับเพิ่นตกคันนานะคะแล้วก็ตกเปอีกขาบวมบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนะคะแต่ว่าก็มาทำงานคือเก่านะคะมาหัดถ่ายทำคลิปกับนนทิยานะคะนะคะปู่นนทิยาจะขออนุญาตให้แม่น้องระดาจับปิงปองนะคะเลขจะออกในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดจะออกตัวใดสามตัวบนเพื่อนบ้านหรือรัฐบาลไทยก็ขอให้ออกมาจากปิงปองนะคะ
รอบๆแล้วพี่น้องรอบๆเพิ่นอยู่เด้อจ้ะนี่เป็นป่า
เป็นป้า
ป่าก็เย็นเย็นเลยพี่น้องเลยนะ
โอ้แม่น้องระดามาจับปิงปองเอฟ
จ้ะ
ซี แน่เราท้ายๆในงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกเจ็ดนะคะเอาแค่สามลูกพอเด้อนะคะลูกที่หนึ่งเอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆเอาคือเป็นจั่งซี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาอันใหม่เอาอันใหม่
มีเอาน้ำตัวลายแต่
อืมบ่แม่นตัวเลขลบหมดแล้วบ่
น้ำลายค่ะ
อ่าลูกที่หนึ่งเลขอะไรเนี่ยหันมาทางพี่นะมากล้องในเลขสามกล้องนี้ด้วยตัวที่หนึ่งคือเลขสามนะคะตัวที่สอง
สาม ห้า
เป็นเลขห้ากล้องนี้ด้วยเป็นเลขห้านะคะตัวที่สามคือเลขแปดนะคะกล้องนี้ด้วยเป็นสามห้าแปดนะคะมันบ่สามห้าแปดนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอาสองตัวบอจ้ะ
เอาอยู่บ่
แล้วแต่ละ
อ่ะจับก็จับสองตัวล่างแปดบ่
แปดเอ้าขี้น้ำลายแท้
แปดนะคะกล้องนี้ด้วยสองตัวล่างเป็นแปด เดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้
แม่น้ำ น้ำนะ
เป็นสี่นะคะ สองตัวล่างเป็นแปดสี่ สามตัวบนเป็น
สามแปดสาม
ห้า
สามห้าแปด
แปดนะคะ เดี๋ยวสิอ่ะถือกล้องไว้ เดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้สามห้าแปดกับแปดสี่เนาะ
ค่ะ
เย็นหรือประเทศลาวหรือประเทศมาเลนะคะ หรือรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะนะคะ มื้อนี้เฮามาสามคนนะคะ แม่น้องระดากับนนทิยากับป้าบนนะคะ ขอพรปู่นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ แม่น้องระดาบ่เคยมาแม่นบ่
บ่จ้ะครั้งแรกเด้อจ้ะ
มาครั้งแรกเพื่อปู่ขาวให้โชคแม่น้องระดานะคะนะคะ
จ้ะ
ปู่ขาวให้โชคแม่น้องระดาสามห้าแปดกับแปดสี่นะคะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนนทิยาจะให้ซองอีกน้อยนึงเพื่อให้มันเต็มสิบนาทีนะคะ นะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากมาหาปู่มาขอพรปู่มาไหว้ ปู่ขาวด้วยตัวเองพิกัดนะคะ อยู่หลังโรงเรียนหนองแวงม่วง หรือหลังวัดหนองแวงม่วง วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง ตำบลกุโดน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นะคะ แต่ว่าขอแล้วได้สมความตั้งใจปรารถนาเราก็มาแก้เด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดมาบ่ได้ก็ถ้านนทิยามาแก้ให้ไหว้ให้นะคะซื้อน้ำซื้อพวงมาลัยนนทิยาก็เฮ็ดให้ทุกคนนะคะนะคะขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ที่โอนเงินมาซื้อน้ำซื้อพวงมาลัยนนทิยาขอโทษนะคะบ่ได้เอารายชื่อมาอ่านให้อยู่ประมาณ สองสามท่านนะคะ ขอโมทนาบุญนะขอให้ เอฟ ซี โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะทุกๆงวดไปนะคะให้มีเงินมีคำเมิดหนี้หมดสินนะคะ นะคะ